สวัสดีครับ คือ ผมขอตอบคอมเมนต์นี้นะ คือที่โชว์ในรูปเนี่ย เพราะว่าผมไม่สามารถกดกดตอบเป็นวิดีโอได้ไม่อันนี้ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ คือลูกค้าเขาประมาณว่า คือถ้าทำหลาย ๆ บ้านหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยมันจะมันจะตันไหม ผมอธิบายแบบนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไอ้ธุรกิจทอถุงมือเนี่ย ในอดีตอ่ะมันไม่ได้มี นะครับ มันก็มีชินะซัพพลายขึ้นมา เราสร้างให้มีผู้ประกอบการขึ้นมานะครับ และจนปัจจุบันเนี่ยมันก็มีคู่แข่งบริษัทเราเนี่ย อันนี้พูดก็พูดตรงๆนะครับ จะเป็นลักษณะขายเอง เป็นคนจีนมาขาย เป็นช่างเอามาขาย เป็นคนโน้นคนนี้เอามาขาย ซึ่งแบบ เขาก็มีตัวตนแบบของเขาอะเนกอะไหมครับ ทีนี้มันก็ การเริ่มต้นธุรกิจประเภทเนี้ยมันเริ่มมันเริ่มหลายแบบ คือบางคนเนี่ยเขามองว่าการใช้ต้นทุน สามแสนกว่าบาทเนี่ยมันสูงเกินไป มันสูงเกินไปนะครับ เขาก็จะไปมองพวกเครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรมือสอง เครื่องจักรระบบคอม ซึ่งถ้าเป็นลูกค้าพวกนี้ติดต่อมาที่ชินะเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำสาเหตุเพราะผมก็จะบอกลูกค้าไปตรงๆว่าปัญหามันจะเยอะ ผมไม่เชียร์ให้ทำ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าอย่างชินะซัพพลายเนี่ยเรามีตัวตนใช่ไหมครับ แล้วผมอะเจอกับลูกค้าทุกคน ผมไม่พร้อมที่จะไปมีปัญหา คือหมายถึงว่าพอผมขายเครื่องปุ๊บ แล้วลูกค้าทำไม่ได้ ต่อให้ลูกค้าจะจ่ายเงินแค่หลักหมื่น ไม่จะกี่กี่หมื่นก็ไม่รู้หรือจะจ่ายแค่หลักแสน แสนแสนกว่าบาทอะไรเงี้ย มันก็เป็นเงินที่เขาเก็บมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องคาดหวังมันเป็นเรื่องธรรมดา เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบ เฮ้ยทำไมทำไม่ได้ทำไมเป็นเจอปัญหายังไง ก็จะจุกจิก ซึ่งมันก็จะ ไม่ตรงกับวิถีของของชินะซัพพลายที่เราสร้างลูกค้าขึ้นมา เพราะเราเน้นสร้างให้ลูกค้าทำให้ได้ตลอด ต่อเนื่องระยะยาว ย้อนกลับไปที่คำถามที่ลูกค้ามันจะตันไหมนะครับ ในโลกปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเปิดร้านกาแฟ เปิดร้านตัดผม เปิดร้านตัดเสื้อผ้า ขายของขายก๋วยเตี๋ยว มันมีโอกาสที่มันจะพอสมมุติเกิดคุณทำดีมันมีโอกาสที่มันจะเกิดร้านนี้ เกิดร้านนี้ เกิดร้านสองร้านสามร้านสี่ร้านห้าขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้น มันก็ทำให้คนซื้ออ่ะเขามีโอกาสในการเลือก สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือคุณต้องมาบริหารตัวเองให้ได้ว่าคุณจะทำยังไงให้ลูกค้าติด คุณจะทำยังไงให้ลูกค้าเขาโอเค คุณภาพราคามันสอดคล้องกัน คุณทำยังไงให้ลูกค้าเขารู้สึกประทับใจ มันก็เหมือนกับธุรกิจทอถุงมือ ที่พอคุณลงไปทำปุ๊บ ไอ้คำว่าตันเนี่ยยังไงคุณขายกลับมาที่ชินะก่อนได้ ถ้าในกรณีคุณไม่มีปัญหาไม่มีตลาด แต่ถ้าในกรณีคุณมีตลาด การแข่งขันเนี่ยมันคือเรื่องธรรมชาติของการทำธุรกิจ ผมต้องอธิบายแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่คุณทำแล้วคุณไม่ต้องแข่งขัน แม้กระทั่งคุณทำงานประจำก็เถอะ คุณยังต้องแข่งกับเพื่อนร่วมงานในการดูว่าเราจะแบบมีคะแนนให้เราได้รับการโปรโมทมากกว่าคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตลาดตันไหม มันอาจจะเยอะขึ้น แต่มันก็คงไม่ได้ตัน ถามว่าไม่ตันเพราะอะไร ถ้าคุณเริ่มแบบถูกถูกที่ถูกทาง คุณก็จะทำของคุณต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะปัจจัยที่มาทำให้คุณเกิดปัญหาเนี่ยมันไม่มีนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิดคุณเริ่มแบบเครื่องจักรรุ่นเก่า แล้วคุณเจอปัญหาจนคุณท้อแท้ จะมีกลุ่มลูกค้าประเภทนี้ที่เริ่มได้แป๊บเดียวแล้วก็เลิก เริ่มได้เจอปัญหาและท้อแท้ไม่ไหวก็เลิก หรือจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ลงเครื่องจักรใหม่ก็เถอะ แต่ลงแล้วแบบเจอปัญหาเจอทิ้งบ้างเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย สารพัดปัญหา ล้มหายไปก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แยกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกคือตันไหมไม่ตันนะครับ ประเด็นที่สองมีคู่แข่งไหมมีอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เราต้องอยู่จุดไหนของตลาด ถ้าเราอยู่จุดที่เราเป็นผู้ผลิตเอง เราก็จะสามารถครองตลาดนั้นได้นะครับ อันนี้ผมก็จะอธิบายให้ฟังประมาณอย่างนี้ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมคิดว่าดีมากๆเลย อยากจะตอบจากการรีพายด้วยวิดีโอแต่มันตอบไม่ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังสนใจการลงทุนประเภทนี้อยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เราปัจจุบันก็มีแคมเปญราคาเครื่องถูกด้วย แต่ลูกค้าต้องเดินตลาดเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทอถุงมือกับเชฟสพายนะครับทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ สวัสดีครับ